สงครามกลางแจ้งอิสราเอล ฮามาส ทองคำจะเคลื่อนไหวอย่างไรต่อไป วันที่ 10 ตุลาคม 2568 เวลา 11:20 น.ตลาดทองคำยังคงติดตามสถานการณ์กลางแจ้งอิสราเอล ฮามาอย่างใกล้ชิดข่าวล่าสุดบ่งบอกถึง เฟสแรก ของแผนหยุดยิงแลกตัวประกันซึ่งอาจเริ่มมีผลภายใน 24 ชั่วโมงหากได้รับการรับรองจากคณะรัฐมนตรีความมั่นคงของอิสราเอลการปล่อยตัวประกันและนักโทษคาดว่าจะเกิดขึ้นภายใน 72 ชั่วโมงขณะที่กองกำลังอิสราเอลเตรียมปรับกำลังถอยบางส่วนเพื่อเปิดทางช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมอย่างไรก็ตามประเด็นใหญ่เรื่องการปลดอาวุธและรูปแบบการปกครองกาซายังต้องเจรจาต่อเนื่อง แต่ที่น่าสนใจคือท่ามกลางความผันผวนทางการเมืองสหรัฐและจีนมีแนวโน้มพบปะกันระหว่างการประชุมเอเปก 2025 ที่คยองจูประเทศเกาหลีใต้วันที่ 31 ตุลาคม 1 พฤศจิกายนแม้ยังรอการยืนยันทางการแต่นี่เป็นสัญญาณที่ดีว่าทั้งสองฝ่ายยังคงเปิดช่องทางการทูตท่ามกลางความตึงเครียดด้านเทคโนโลยีและแร่หายากอย่างไรก็ตามสหรัฐยังคงเผชิญกับชัตดาวน์ต่อเนื่องเข้าสู่วันที่ 9 โดยยังไม่สามารถผ่านกฎหมายเปิดราชการได้ส่งผลให้หน่วยงานรัฐหลายแห่งจำกัดบริการและความไม่แน่นอนเชิงนโยบายเริ่มกดดันตลาดการเงิน วิเคราะห์ทองคำ ทองคำยังอยู่ในช่วงปรับฐานหลังจากขึ้นแรงกว่า 100 เหรียญโดย RSI Relative Strength Index บ่งชี้ว่ายังอยู่ในระดับค่อนข้างแพง มีโอกาสที่ราคาจะย่อตัวลงลึกกว่า 200 เหรียญได้แต่ในระยะสั้นยังมีโอกาสแกว่งตัวในกรอบเพื่อขึ้นต่อแนวรับสำคัญอยู่ที่ 3,950 ดอลลาร์ 3,890 ดอลลาร์ 3,830 ดอลลาร์ หากราคาย่อตัวลงแรงถือเป็นจังหวะดีในการทยอยสะสมกลยุทธ์แนะนำคือ รอย่อลึกๆซื้อ หรือ Buy on Dip คำถามที่น่าสนใจคือการเจรจาหยุดยิงแลกตัวประกันครั้งนี้จะส่งผลต่อราคาทองคำอย่างยั่งยืนได้หรือไม่ หรือว่าความผันผวนทางการเมืองจะยังคงเป็นปัจจัยหลักที่ขับเคลื่อนราคาทองคำต่อไป ขอเชิญชวนให้ทุกคนแสดงความคิดเห็นในช่องคอมเมนต์ด้านล่าง ข่าวตัวเลขเศรษฐกิจ InterGold InterGold ลงทุนทองคำแท่งราคาทองวันนี้ทองคำแท่งทองคำแท่งราคา สนใจเปิดบัญชีซื้อขายทองคำแท่ง คลิก https://www.intergold.co.th/open-account-new/